Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้าย
ชมครับ Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ทีมงานเรามารวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะจัดปาร์ตี้เล็กๆครับเป็นเนื้อย่างเกาหลี ซึ่งจะต้องใช้ไฟครับในการปิ้งย่างครับแต่ว่าดูท่าทางพี่เคนคงจะไม่พี่เคนครับพี่ครับพี่ครับพี่เคนครับ ไฟเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกนะครับในกรณีนี้ครับ ผมถือแก้วน้ำอยู่ทำไมครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับพี่เคนครับ นี่แหละครับ
Did you know
การจุดไฟด้วยวิธีการแบบเดิมๆก็อาจยังเป็นไม้เบื่อไม้เมาสำหรับใครหลายๆคนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับวันนี้ผมมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์มานำเสนอแต่ผมจะไม่ใช้ไฟในการจุดไฟนะครับ วันนี้ผมจะใช้น้ำจุดไฟให้ดูครับไปชมกันเลย วิธีการแรกนำหลอดไฟชนิดกลมที่ไม่ได้ใช้แล้วมาเจาะรูตรงก้นหลอดด้วยไขควง จากนั้นเติมน้ำลงไปในหลอดครับเขย่าไปมาสัก 2-3 ครั้งเพื่อชะล้างผงสีขาวที่ฉาบอยู่ข้างในออกให้หมด เราก็จะได้หลอดแก้วที่ใสปิ๊งแบบนี้ จากนั้นเติมน้ำลงไปครับปิดก้นหลอดให้สนิทด้วยถุงพลาสติกหรือลูกโป่ง เราก็จะได้ลูกบอลแก้วซึ่งทำหน้าที่เป็นจุดรวมแสงคล้ายๆกับแว่นขยาย แล้วลองเอาไปส่องบนกระดาษที่มีพื้นสีดำดูสักพักก็จะเริ่มมีควันให้เห็น ถ้าส่องไปนานๆไฟก็จะติดได้ไม่ยากครับวิธีที่ 2 เตรียมถ้วยแก้วเล็กๆไว้ใบหนึ่งครับนำพลาสติกห่ออาหารมาวางลงไปให้เป็นแอ่งแบบนี้จากนั้นให้เติมน้ำลงไปจนเกือบเต็มถ้วย แล้วรวบปลายพลาสติกเข้าด้วยกัน จับตรงคอแล้วบิดหรือหมุนจนแน่นสนิทดีเพื่อกันไม่ให้น้ำรั่วไหลออกมาได้ และตอนนี้เราก็จะได้สิ่งที่คล้ายลูกบอลแก้วใส ทำหน้าที่รวมแสงไว้เช่นเดียวกัน ลองเอาไปส่องที่กระดาษที่มีพื้นสีดำสิครับสักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีควัน ถ้าส่องไปนานๆไฟก็จะติดในที่สุดซึ่งก็คล้ายๆกับวิธีแรกนั่นเองคำอธิบายเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ก็คือ แสงนั้นเป็นคลื่นและก็เป็นพลังงาน ถ้ามันเดินทางในสูญญากาศมันก็จะคงสภาพความเป็นคลื่นของมันไว้ แต่เวลาแสงไปตกกระทบกับวัตถุอย่างอื่นเข้า มันจะถ่ายเทพลังงานไปบนวัตถุนั้นในรูปของพลังงานความร้อนครับการรวมแสงก็คือการทำให้แสงวิ่งไปรวมกันที่จุดจุดหนึ่งทำให้มีความเข้มของแสงค่อนข้างสูง และเมื่อนำไปส่องลงบนกระดาษที่มีสีดำซึ่งสามารถดูดซับความร้อนได้ดีที่สุด ก็จะทำให้เกิดความร้อนจนจุดติดไฟได้นั่นเอง แต่สำหรับน้องๆหนูๆนะครับดูไปแล้วพี่จ้อจะเตือนว่าอย่าทำเองคนเดียวนะครับควรจะอยู่ใกล้กับผู้ใหญ่ไว้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงกับความอันตรายในเรื่องของไฟอยู่เหมือนกันนะครับอย่าลืมนะครับกรุงเทพของเราก้าวมุ่งสู่เมืองคาร์บอนต่ำนะครับ4ประการด้วยกันครับปลูกครับปลูกต้นไม้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับปล่อยครับปล่อยขยะให้น้อยลงปล่อยก๊าซเสียให้น้อยลงนะครับปิดไฟถ่ายทำเสร็จแล้วปิดไฟครับทำไมจำเป็นรวมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆด้วยนะครับและปรับทัศนคติของเราครับให้ดีให้มุ่งหน้าสู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับอ้าวอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไม่ได้ก็ดื่มซะเถอะ <laughs> ดื่มเลย
Did you know คุณรู้หรือไม่